ตอนที่ 2908 ซีโนเจเนอิกแปลกๆ สมญานามก็อดฟาเธอร์หานที่เขาได้รับนั้นยังคงเป็นที่พูดถึงไปทั่วทั้งจักรวาล เขาทำให้ผู้นำเผ่าเดสทรอยเยอร์ลดระดับจากขั้นทรูก็อดมาอยู่ขั้นบัตเตอร์ฟลายและเขาก็ลดระดับของเบอร์นิงแลมอัลฟาจากขั้นบัตเตอร์ฟลายให้กลายเป็นเพียงแค่สามัญชนคนหนึ่ง เรื่องนั้นเป็นอะไรที่น่าตกใจเกินไป และทำให้ผู้คนทั้งจักรวาลเอาแต่พูดถึงมัน ถึงแม้ตอนนี้หานเซินจะเป็นแค่ระดับเทพเจ้าขั้นบัตเตอร์ฟลายแต่ในจักรวาลนี้ไม่มีใครจะกล้าปฏิบัติกับเขาเหมือนกับระดับเทพเจ้าขั้นบัตเตอร์ฟลายคนหนึ่ง หานเซินหันไปมองกลุ่มคนที่ตะโกนขึ้นมา และสังเกตเห็นว่าพวกเขามีกันอยู่ทั้งหมด 8 คน พวกเขาเป็นระดับเทพเจ้าขั้นพรีมิทีฟที่มาจากเผ่าพันธุ์ที่แตกต่างกัน พวกเขาแต่ละคนนั้นดูคุ้นๆ หานเซินเคยเห็นพวกเขาในการประลองบัญชีรายชื่อเทพเจ้าจีโน่ แต่ผลงานของพวกเขานั้นไม่ได้โดดเด่นอะไรนัก นั่นทำให้หานเซินไม่สามารถจำชื่อของพวกเขาได้ คนพวกนี้ไม่ใช่คนเผ่าพันธุ์เดียวกัน พวกเขามาทำอะไรกันที่นี่ หานเซินคิด ยอดฝีมือระดับเทพเจ้ามักจะร่วมมือกันอยู่บ่อยๆ แต่โดยปกติแล้วมันจะเป็นการร่วมมือกันของมิตรสหาย 3-5 คน มันถือว่าหาได้ยากที่จะเห็นระดับเทพเจ้าจากหลายเผ่าพันธุ์มาอยู่ด้วยกันมากขนาดนี้ ระดับเทพเจ้าทุกคนจดจำหานเซินได้ พวกเขาจึงเข้ามาทักทายหานเซินระดับเทพเจ้าที่ดูเหมือนกับหนูพูดขึ้นมาว่า Godfather หาน มันถือเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้พบกับ Godfather หานที่นี่ นี่คือวันที่โชคดีที่สุดของข้า ขณะที่เขาพูดหางที่เล็กแต่ยาวของเขาก็โบกไปมา มันทำให้ผู้คนรู้สึกรำคาญที่ได้เห็นมัน หลังจากที่หยุดไปชั่วครู่ ระดับเทพเจ้าที่ดูเหมือนกับหนูก็พูดต่อว่า ข้าอยากจะขอให้ Godfather หานช่วยอวยพรให้กับข้า ข้าอยากรู้ว่า Godfather หานจำเป็นต้องใช้สิ่งของอะไรเพื่อที่จะอวยพรให้กับข้าบ้าง ทุกสิ่งมีชีวิตรู้ว่าหานเซินไม่ได้จำเป็นต้องใช้สิ่งของอะไร เพื่อที่จะอวยพรให้กับคนอื่น ที่เขาถามออกไปแบบนั้นเหมือนกับการถามว่าการอวยพรของหานเซินนั้นราคาเท่าไหร่ หานเซินหัวเราะและพูด ฮ่าฮ่าฮ่าการอวยพรให้กับเจ้าเป็นเรื่องง่าย แค่สมบัติขั้น True God หนึ่งชิ้น ข้าก็จะอวยพรให้กับเจ้า แต่ข้าไม่รับประกันว่าเจ้าจะเพิ่มระดับขึ้นนะ หานเซินตั้งราคาที่สูงก็เพื่อเป็นการปฏิเสธแบบอ้อมๆ มันไม่มีใครจะยอมมอบสมบัติขั้น True God เพื่อการอวยพรของเขา หานเซินนั้นไม่ได้ต้องการจะใช้วิชาโลหิตชีพจร สิ่งมีชีวิตระดับเทพเจ้าทั้งหมดดูผิดหวัง พวกเขาเป็นแค่ระดับเทพเจ้าขั้นพรีมิทีฟ ดังนั้นพวกเขาไม่มีสมบัติขั้น True God ที่จะมอบให้กับหานเซินแต่พวกเขาก็ไม่กล้าที่จะโต้แย้งอะไร พวกเขาไม่ต้องการจะยั่วโมโหของหานเซินพวกเขาฝึกฝนอย่างหนักกว่าที่จะเลื่อนมาสู่ระดับเทพเจ้า ถ้าพวกเขาต้องกลับกลายเป็นสามัญชน มันก็จะเป็นอะไรที่น่าเศร้า ไม่ใช่แค่กับตัวของพวกเขา มันจะส่งผลกระทบต่อเผ่าพันธุ์ของพวกเขา มันเหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเผ่าบูดด้าและเผ่าเดสทรอยเยอร์ บูดด้านั้นแทบจะรักษาบูดด้าคิงดอมเอาไว้ไม่ได้ ส่วนเผ่าเดสทรอยเยอร์ก็กำลังจะถูกลุกลานโดยศัตรูเก่า หานเซินมองไปที่พวกเขาและถาม พวกเจ้ามาทำอะไรกันที่นี่ ระดับเทพเจ้าที่ดูเหมือนกับหนูรีบตอบในทันที ก่อนหน้านี้มันเพิ่งจะเกิด God Spirit Storm ขึ้นมา Xenogenetic ระดับเทพเจ้าตัวหนึ่งปรากฏออกมาจาก God Spirit Storm นั้น พวกเราคิดว่า Xenogenetic ระดับเทพเจ้าตัวนั้นประหลาดมากๆ พวกเรายังกำลังพูดถึงเรื่องของมัน มันแปลกประหลาดยังไง หานเซินถาม ทุกคนอธิบายเกี่ยวกับ Xenogenetic ระดับเทพเจ้าที่พวกเขาพบให้หานเซินฟัง ระดับเทพเจ้าขั้น Primitive ในที่นี้อยู่ในบริเวณเดียวกันในตอนที่เกิด God Spirit Storm ขึ้น Xenogenetic ใน God Area นั้นจะปรากฏตัวออกมาพร้อมกับ God Spirit Storm แต่ทว่า Xenogenetic ที่พวกเขาเห็นภายใน God Spirit Storm นั้นแตกต่างไปจากปกติ Xenogenetic ตัวนั้นเป็นแผ่นหินที่มีความสูง 30 ฟุต แผ่นหินแผ่นนั้นห่อหุ้มไปด้วยแสงสว่าง แม้แต่คนตาบอดก็มองเห็นมันได้จากระยะไกลเป็นพันไมล์ พวกเขารีบเข้าไปตรงหน้าแผ่นหิน แต่แผ่นหินนั้นไม่ได้มีตัวอักษรหรือสัญลักษณ์อะไรเขียนเอาไว้ มันไม่มีรูปภาพถูกวาดเอาไว้เช่นกัน มันมีเพียงแค่รอยสามรอย รอยสามรอยนั้นเรียงลำดับความใหญ่จากด้านบนลงมาด้านล่าง รอยแรกนั้นเป็นรอยของฝ่ามือมนุษย์ที่ดูใหญ่กว่าปกติ รอยที่สองเป็นอุ้มเท้าของแมวที่ขนาดเล็กลงมา แต่มันก็ยังคงใหญ่กว่าปกติเช่นเดียวกัน รอยที่สามเป็นรอยเท้าของวัว แต่ทว่ารอยเท้าวัวนั้นเป็นขนาดปกติ มันเป็นรอยเท้าเล็กๆ รอยประทับทั้งสามบนแผ่นหินนั้นปลดปล่อยแสงที่สว่างไสวออกมา ภายใน God Area นั้น Xenogenetic ทั้งหมดเป็นอะไรที่แปลกประหลาด มันจึงไม่ได้ถือว่าแปลกอะไรที่ Xenogenetic จะเป็นหิน ระดับเทพเจ้าขั้น Primitive พวกนี้ต้องการจะทำลายแผ่นหินเพื่อจะดูว่าพวกเขาจะได้รับยีน Xenogenetic ระดับเทพเจ้ากลับไปไหม แต่ในตอนที่พวกเขาโจมตีใส่แผ่นหิน พวกเขาก็ไม่สามารถทำอะไรแผ่นหินได้ แต่แสงบนแผ่นหินนั้นสว่างยิ่งกว่าเดิม แต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้น แผ่นหินไม่ได้ตอบโต้อะไรจากการโจมตีของพวกเขา เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไง นี่แผ่นหิน Xenogenetic นั้นยังคงอยู่แถวนี้ไหม Xenogenetic ที่ออกมาจาก God Spirit Storm บางตัวนั้นจะไม่หายไปไหนในตอนที่ God Spirit Storm สิ้นสุด ซึ่งนั่นเป็นเหตุผลที่หานเซินถามออกไปแบบนั้น มันยังคงอยู่แถวๆนี้ แต่แผ่นหินไม่ได้เรืองแสงอีกแล้ว ถ้าพวกเราไม่เห็นมันเรืองแสงออกมา มันก็คงจะไม่มีใครคิดว่านั่นคือ Xenogenetic ระดับเทพเจ้า ถ้า Godfather หานเห็นมัน Godfather หานก็คงจะคิดว่ามันเป็นแค่แผ่นหินธรรมดาธรรมดา สิ่งมีชีวิตที่เหมือนกับหนูหยุดพูดไปชั่วครู่ก่อนที่จะพูดขึ้นมาว่า Godfather หาน ถ้า Godfather หานสนใจ พวกเราจะพา Godfather หานไปดูมัน รบกวนด้วย หานเซินกังวลว่าจะหาซีโนเจเนอิกระดับสูงไม่ได้ เมื่อเขาได้ยินเกี่ยวกับซีโนเจเนอิกที่แปลกประหลาดนี้ เขาก็คิดว่ามีโอกาสสูงที่แผ่นหินนั้นจะเป็นซีโนเจเนอิกระดับสูง หานเซินบินตามคนอื่นๆไปกว่า 3,000 ไมล์ และที่สุดแล้วเขาก็ได้เห็นแผ่นหินที่คนอื่นพูดถึง แผ่นหินนั้นดูไม่มีอะไรเป็นพิเศษ มันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่ไม่มีรอยแกะสลักอะไรอยู่บนผิว มันดูเหมือนกับแผ่นหินขนาดใหญ่ธรรมดาธรรมดาแผ่นหนึ่ง หานเซินมองไปที่แผ่นหินและเห็นรอยสามรอยที่คนอื่นพูดถึง พวกมันเป็นเหมือนกับที่พวกเขาบรรยายให้ฟัง แต่นอกจากแผ่นหินแล้ว มันมีคนคนหนึ่งกำลังยืนอยู่ข้างหน้ารอยทั้งสามรอย คนคนนั้นก็คือไปอูฉาง เขาเป็นหนึ่งในเผ่า Extreme King ที่เข้าร่วมการประลองของบัญชีรายชื่อเทพเจ้าจีโน่ หานเซินได้ยินมาว่าไปอูฉางเป็นคนที่เหนือกว่าราชาไปซะอีก เขาเป็นคนจากยุคสมัยเดียวกันกับราชาเป๋า เขาติดอันดับ1ใน10ในการประลองของบัญชีรายชื่อเทพเจ้าจีโน่ หานเซินไม่ได้ดูการต่อสู้ของไปอูฉาง ดังนั้นเขาจึงไม่รู้อะไรเกี่ยวกับไปอูฉางมากนัก ก่อนที่จะถึงการต่อสู้จัดอันดับท็อป 100 หานเซินไม่ได้ดูการต่อสู้ของคนอื่นมากนัก เขาจึงไม่มีโอกาสได้เห็นความสามารถของไปอูฉาง และในการต่อสู้จัดอันดับท็อป 100 มันก็ไม่มีใครกล้าท้าสู้กับไปอูฉาง และไปอูฉางก็ไม่ได้ท้าสู้กับใครคนอื่น ด้วยเหตุนั้นหานเซินจึงรู้แค่ว่าเขาเป็นคนที่แข็งแกร่ง แต่แข็งแกร่งขนาดไหนนั้น หานเซินไม่อาจจะรู้ได้ ระดับเทพเจ้าขั้นพรีมิทีฟหลายคนเข้าไปโค้งคำนับให้กับไปอูฉาง ไม่มีใครกล้าเสียมารยาทกับเขา หานเซินแค่ยืนดูเฉยๆ ตัวตนของเขาในตอนนี้คือหานเซินที่มีความบาดหมางกับเผ่า Extreme King เขาจะไม่พูดคุยกับระดับเทพเจ้าจากเผ่า Extreme King ไปอูฉางไม่ได้สนใจเหล่าสิ่งมีชีวิตระดับเทพเจ้าที่เข้าไปทำความเคารพ เขาแค่จ้องมองไปที่แผ่นหิน ถึงจะถูกเมินเฉย แต่เหล่าสิ่งมีชีวิตระดับเทพเจ้าก็ไม่ได้แสดงอารมณ์ความรู้สึกใดๆออกมา พวกเขาแค่ถอยกลับออกไป ไปอูฉางมองไปที่แผ่นหินอยู่สักพัก หลังจากนั้นเขาก็ยกหมัดขึ้น และชกใส่แผ่นหิน เขาใช้วิชาหมัด Shocking Sky ของ Extreme King มันเป็นหมัดที่ดูเรียบง่าย แต่พลังของมันสามารถสยบได้ทั้งท้องฟ้าและแผ่นดิน ตุ้ม เขาชกไปถูกแผ่นหิน และทำให้ผิวของแผ่นหินยุบลงไป เป็นรูปร่างกำปั้น ในจังหวะที่ไปอูฉางดึงหมัดกลับไป รอยกำปั้นบนแผ่นหินก็เรืองแสงสีรุ้งขึ้นมา ตอนที่ 2909 นกแผ่นหิน แสงสว่างสีรุ้งถูกปลดปล่อยออกมาจากรอยกำปั้น และตรงเข้าไปหาไปอูฉาง หานเซินและระดับเทพเจ้าขั้นพริมิทีฟคนอื่นๆจ้องไปที่แสงนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหล่าระดับเทพเจ้าขั้นพริมิทีฟนั้น อยากรู้อยากเห็นมากเป็นพิเศษ พวกเขาเคยโจมตีใส่แผ่นหินเป็นเวลานาน แต่มันก็ไม่ได้มีปฏิกิริยาอะไรเกิดขึ้น แต่ในตอนที่ไปอูฉางชกใส่แผ่นหินทำให้มันดูเหมือนกับว่าแผ่นหินนั้นตอบโต้ สิ่งมีชีวิตระดับเทพเจ้าทั้งหมดเบิกตากว้าง พวกเขาอยากจะเห็นว่าแผ่นหินนั้นมีพลังแบบไหนกันแน่ ในจังหวะต่อมาระดับเทพเจ้าขั้นพริมิทีฟทุกคนก็ต้องแปลกใจ หานเซินเองก็ประหลาดใจเช่นกัน แสงสีรุ้งที่บินออกมาจากรอยหมัดนั้น เปลี่ยนเป็นเหยี่ยวขาวที่บินเข้าไปหาไปอูฉาง มันกระพือปีกและบินลงบนไหล่ของไปอูฉาง มันงอคอเพื่อลูบกับผมของไปอูฉางอย่างสนิทสนม นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงได้มีเหยี่ยวซีโนเจนิอิกอีกตัวภายในแผ่นหินนั้น และทำไมมันถึงได้ดูสนิทกับไปอูฉางล่ะ ระดับเทพเจ้าขั้นพริมิทีฟทุกคนรู้สึกสับสน ขณะที่พวกเขากำลังสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น ไปอูฉางพลิกฝ่ามือและจับคอของเหยี่ยว หลังจากนั้นเขาก็ฉีกเหยี่ยวจนขาดครึ่ง และโยนลงไปบนพื้น เหยี่ยวขาวกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ในตอนที่มันร่วงลงบนพื้น มันก็กลายเป็นก้อนหินสองก้อน ไม่นานหลังจากนั้นมันก็กลายเป็นผุยผงที่บินกลับไปหาแผ่นหิน และกลบรอยหมัดที่ถูกทิ้งเอาไว้โดยไปอูฉาง รอยหมัดนั้นหายไปโดยที่ไม่เหลือร่องรอยใดๆเอาไว้ น่าสนใจ แผ่นหินนี้เป็นซีโนเจนิอิกที่พิเศษมากๆ หานเซินคิดขณะที่เขามองไปที่แผ่นหินด้วยความสนใจ หลังจากที่ทำลายเหยี่ยวขาวแล้ว ไปอูฉางก็มองไปที่แผ่นหินอีกครั้ง เปลวเพลิงสีทองบนตัวของเขาเหมือนกับภูเขาไฟปะทุ ขณะที่เขายกหมัดขึ้นมา เขายังคงใช้หมัด Shocking Sky ของ Extreme King ครั้งนี้หมัด Shocking Sky ของไปอูฉางเรืองแสงสว่างไสวราวกับดวงอาทิตย์ เขาปลดปล่อยคลื่นพลังที่รุนแรงออกมาทำให้สิ่งมีชีวิตระดับเทพเจ้าขั้นพริมิทีฟที่อยู่รอบๆนั้นถูกซัดกระเด็นออกไป สิ่งมีชีวิตระดับเทพเจ้าที่ดูอยู่นั้นถูกพัดออกไปหลายร้อยไมล์ พวกเขาทั้งหมดดูซีดเซียวและกลากเลือดออกมา พวกเขาดูเหมือนจะได้รับบาดเจ็บ นั่นเป็นเพียงแค่คลื่นกระแทกจากหมัดที่ไปอูฉางปลดปล่อยออกไป ถ้าพวกเขาเป็นคนที่รับหมัดนั้นแล้วก็พวกเขาก็คงจะกลายเป็นผุยผง หานเซินยังคงนั่งดูอยู่ใกล้ๆ เขาไม่ได้ถูกพัดกระเด็นออกไปเหมือนกับคนอื่นๆ แขนเสื้อของเขาปลิวไสวราวกับว่าพวกมันถูกพัดด้วยลมแรง ตูม ไปอูฉางชกอีกหมัดใส่แผ่นหิน ครั้งนี้รอยหมัดที่ถูกทิ้งเอาไว้มีขนาดใหญ่กว่าเดิม พวกมันใหญ่กว่ารอยอุ้งเท้าของแมวและวัวมาก แต่มันยังคงเล็กกว่ารอยฝ่ามือมนุษย์ที่อยู่บนสุด ในตอนที่หมัดนั้นสิ้นสุด ไปอูฉางก็ดึงหมัดของเขากลับไป เขาขมวดคิ้วเมื่อเห็นว่ารอยหมัดของเขายังคงเล็กกว่ารอยฝ่ามือ หลังจากที่ดึงหมัดออกไป รอยหมัดของไปอูฉางก็เรืองแสงสีรุ้งอีกครั้ง ครั้งนี้แสงสีรุ้งนั้นเข้ามามากกว่าแสงสีรุ้งครั้งก่อนหลายเท่า หานเซินเห็นนกสีทองตัวใหญ่บินออกมาจากรอยหมัด มันกระพือปีกและบินขึ้นไปสู่ท้องฟ้า มันกรีดร้องเสียงดัง พอจะฉีกมิติอวกาศ ร่างกายของมันมีขนสีทองที่สว่างไสวจนแสบตาราวกับดวงอาทิตย์ Glowing Big God Bird หานเซินมองไปที่นกสีทองตัวใหญ่ด้วยความแปลกใจ เมื่อเห็นใบหน้าของมัน เขาก็จำได้ว่ามันคือ Glowing Big God Bird ในตำนาน มันถูกกล่าวขานว่าเป็นซีโนเจนิกระดับท็อป ถ้าสังเกตดูดีๆ จะบอกได้ว่ามันแตกต่างออกไป แต่หานเซินไม่เคยเห็น Glowing Big God Bird ตัวจริงมาก่อน Glowing Big God Bird ที่ออกมาจากรอยหมัดนั้น เป็นธาตุหิน และมันก็มีคลื่นพลังที่เหมือนกับหมัด Shocking Sky ของไปอูฉาง Glowing Big God Bird บินลงไปหาไปอูฉาง มันลดหัวลงไปใกล้กับเขา และดูเหมือนกับว่ามันต้องการจะทำให้เขามีความสุข หานเซินคิดกับตัวเอง แผ่นหินนี้น่าสนใจจริงๆ มันรับพลังการโจมตีที่เต็มกำลังของไปอูฉางได้ มันจะต้องเป็นซีโนเจเนอิกขั้น True God อย่างแน่นอน แต่ดูเหมือนกับว่ามันจะโจมตีไม่ได้ มันพึ่งพาการยอมตัดส่วนหนึ่งออกไปเพื่อการอยู่รอด นั่นเป็นอะไรที่น่าสนใจ ส่วนหนึ่งของแผ่นหินถูกตัดออกไปและกลายเป็นนกซีโนเจเนอิกธาตุหินที่จะมอบให้กับศัตรู โดยหวังว่าศัตรูนั้นจะยอมจากไป วิธีการเอาชีวิตรอดของมันเหมือนกับตุ๊กแก นกซีโนเจเนอิกธาตุหินที่ออกมานั้นเป็นซีโนเจเนอิกที่มีชีวิตอยู่ได้ด้วยตัวของมันเอง พลังของ Glowing Big God Bird นั้นไม่ได้ด้อยไปกว่าซีโนเจเนอิกระดับเทพเจ้าขั้นสูง นอกจากนั้น Glowing Big God Bird ยังดูดซับพลังหมัด Shocking Sky ของไปอู่ฉางเข้าไป มันเป็นซีโนเจเนอิกที่มีสองธาตุ ด้วยการที่มีซีโนเจเนอิกนั้นคอยติดตาม มันจะช่วยคนคนนั้นได้มาก เมื่อเห็นแบบนั้นเหล่าสิ่งมีชีวิตระดับเทพเจ้าขั้นพริมิทีฟต่างก็รู้สึกอิจฉา พวกเขาไม่มีพลังพอที่จะทิ้งแม้แต่รอยขีดข่วนเอาไว้บนแผ่นหิน อย่าว่าแต่ Glowing Big God Bird เลย พวกเขาไม่สามารถแม้จะทำให้นกกระจอกเกิดขึ้นมาได้ ทุกคนรู้ว่ายิ่งแผ่นหินได้รับบาดแผลมากเท่าไหร่ นกซีโนเจเนอิกธาตุหินที่ออกมาก็จะแข็งแกร่งมากเท่านั้น เหมือนอย่างเหยี่ยวขาวก่อนหน้านี้ที่ไปอูฉางฉีกจนขาดครึ่ง มันอ่อนแอกว่า Glowing Big God Bird ตัวนี้มาก ขณะที่ทุกคนกำลังอิจฉา ไปอูฉางก็ยื่นมือออกไปข้างหนึ่ง และฉีกหัวของ Glowing Big God Bird จนขาด Glowing Big God Bird กลับกลายเป็นก้อนหินและบินกลับเข้าไปที่แผ่นหิน มันไปเติมเต็มรอยหมัดของไปอูฉาง และทำให้แผ่นหินกลับสู่สภาพเดิมอีกครั้ง หานเซินคิด ดูเหมือนว่ารอยทั้งสามรอยจะถูกทิ้งเอาไว้ โดยใครบางคนที่เอานกซีโนเจเนอิกธาตุหินติดตัวไปด้วย ทุกคนจับจ้องไปที่ไปอูฉาง เขาฉีกหัวของ Glowing Big God Bird ขาดไป ดูเหมือนว่าเขาต้องการจะใช้พลังที่รุนแรงยิ่งกว่าเดิมเพื่อโจมตีใส่แผ่นหิน แต่ไปอูฉางไม่ได้โจมตีใส่แผ่นหินอีกครั้ง เขาหันมามองหานเซินที่นั่งดูอยู่ไม่ไกลออกไป หานเซินรู้สึกแปลกใจ พลังของไปอูฉางนั้นแข็งแกร่งมาก มันดีกว่ายอดฝีมือระดับเทพเจ้าขั้น True God ที่หานเซินเคยเห็น พลังทำลายล้างที่เขามีนั้นไม่ได้ด้อยไปกว่าผู้นำปราสาทนภาหรือผู้นำเผ่าเวดี้ไฮ แม้แต่หานเซินเองก็ไม่มั่นใจว่าจะเอาชนะไปอูฉางได้ เพราะยังไงซะเขาก็ยังไม่ถึงขั้น True God เขายังไม่อาจเทียบกับขั้น True God ที่แข็งแกร่งจริงๆได้ คัมภีร์นภาอัมพันธ์สามารถใช้กับระดับเทพเจ้าขั้นเดียวกัน หรือต่ำกว่าเพื่อทำให้พวกเขาถูกลดระดับลงไปอย่างถาวรได้ แต่ในตอนที่ใช้กับคู่ต่อสู้ที่มีระดับเหนือกว่า มันจะทำให้พวกเขาถูกลดระดับลงหนึ่งระดับเป็นเวลาชั่วคราวเท่านั้น ที่สำคัญที่สุดก็คือ ผู้คนเคยเห็นเขาใช้คัมภีร์นภาอัมพันธ์เพื่อเอาชนะผู้นำเผ่าเดสทรอยเยอร์ ด้วยเหตุนั้นคนอื่นจะต้องเตรียมวิธีรับมือกับมันเอาไว้แล้ว มันจะไม่ใช่เรื่องง่ายอีกแล้ว หานเซินเตรียมตัวจะต่อสู้ แต่ไปอูช้างดูเหมือนจะไม่ต้องการจะต่อสู้ เขาชี้ไปที่แผ่นหินและพูดเจ้ามาลองดู หานเซินมองไปที่ไปอูช้างและตอบกลับไปว่าเจ้าจะไม่ลองดูอีกครั้งอย่างนั้นเหรอ ข้าทำเต็มที่แล้ว มันไม่มีเหตุผลที่ข้าจะลองดูอีกครั้ง ไปอูช้างพูด